รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ไทยทีวีสีช่องสามและผลิตภัณฑ์นมสดตราหนองโพไทยเบฟอยู่กับคุณทุกช่วงเวลา บิ๊กซีช็อปสนุกสุขที่บิ๊กซี
ต้นตระกูลผมแต่บางบันตื่นยิ้มรับตะวันเมื่อดวงจันทร์เลี้ยวหลบของอร่อยทั่วแผ่นดินไทยยกขยงฟอร์มใหม่
ยันฮีวิตามินวอเตอร์
ร่วมกับบริษัทเอส
ยกกันไปให้ครบ
แอนด์ ซี Emporium จำกัด
ยุคนี้ยกขยี้สดใสหากมัวนอนตื่นสายลากสลายสลบ
เต็มใจเสนอ ยกขยี้ตีสี่สี่สิบ
ยกขยี้สุ
ตลาดคือรากเหง้าแห่งวัฒนธรรมการอยู่การกินที่เชิดชูอัตลักษณ์ไทย
ต้นตระกูลผมแต่บางบันตื่นยิ้มรับตะวันเมื่อดวงจันทร์เลี้ยวหลบของอร่อยทั่วแผ่นดินไทยยกขยงฟอร์มใหม่ยกกันไปให้ครบยุคนี้ยกขยี้สดใสหากมัวนอนตื่นสายลากสลายสลบ
สวัสดีค่ะ
ยกขยี้
คุณผู้ชมพบกับลูกน้ำพาเมล่าเบลเดนในรายการยกโขยงยกขยี้ค่ะอู้แล้ววันนี้นะคะ น้ำมายกโขยงที่ แลนด์มาร์คแห่งใหม่ของจังหวัดสุพรรณบุรีค่ะ ซึ่งว้าวมาก ๆ เลยนั่นก็คือ Skywalk ค่ะอู้และ Skywalk แห่งนี้นะคะ ก็ตั้งอยู่ในบริเวณเดียวกับพุทธมณฑลของหลวงพ่ออู่ทองจังหวัดสุพรรณบุรีค่ะ ขณะนี้นะคะสร้างเสร็จไปแล้ว สอง เฟสค่ะ ซึ่งคุณผู้ชมค่ะ ถ้าสร้างเสร็จทั้งหมด Skywalk แห่งนี้ก็จะเป็น Skywalk ที่มีความยาวที่สุดในประเทศไทยเลยค่ะ ว้าว อย่าลืมนะคะ สร้างเสร็จเมื่อไหร่มาเที่ยวกันเยอะๆนะคะ น้ำบอกได้คำเดียวว่าสวยอลังการมากๆเลยค่ะ แต่ว่าตอนนี้เราไปชมวิวสวยๆบน Skywalk นี่กันดีกว่าค่ะ ไปค่ะไปค่ะ
เมนูแรกจะเป็นเอ่อสเต็กหมูพริกไทยดำ
สเต็กหมูพริกไทยดำ
อ่าสเต็กหมูพริกไทยดำนะครับแล้วก็เป็นสปาเกตตี้เบคอนเป็น
อืม สปาเกตตี้มินิล็อบสเตอร์อ่า
มินิ lobster นะครับนะครับ mini mini lobster
อันนี้ก็เป็นข้าวผัดเขียวหวานไก่ย่างข้าวผัดแกงเขียวหวานไก่ย่าง
ข้าวผัดแกงเขียวหวานไก่ย่าง แล้วก็เมนูสุดฮิตนะครับข้าวผัดกะปิปลาสลิด
ค่ะ อันนี้แนะนำอยู่ในเมนูเลย
ใช่
น้ำเคยทานแล้วค่ะ เคยมาลองทานแล้วคุณผู้ชมค่ะ
อือฮึ
บอกได้คำเดียวว่าอร่อยมากไปค่ะ
ครับ
ไปตามล่าหาวัตถุดิบสำหรับผัดชาปลาคังกันค่ะ
ค่ะ ค่ะค่ะ ค่ะ
นี่
ก็มี
นี
กระชาย
่ อ๋อ นี่มี นี่มีค่ะ
นี่มีค่ะกระชาย
แม่จ๋าขอกระชายจ้า โอ้โอ้ใช่ มันต้องมีกลิ่นหอมของกระชายนะ นะ ใช่ แล้วก็พริกไทยอ่อน
ใช่ค่ะ
สุดยอด สุดยอด อ่า เรียบร้อยแล้วค่ะ เรียบร้อยแล้วนะคะ กับเมนูที่ชื่อว่า
ผัดชาปลาคังค่ะ
ผัดฉ่าปลาคังค่ะ คุณผู้ชมค่ะ โอ้พี่เดือนมันหอมมาก ๆ เลยอะ
ค่ะ
แล้วก็ใช้เวลาทำไม่นานด้วยนะคะ เอาล่ะ ถึงเวลาไฮไลท์ของน้ำแล้วค่ะ ชิมค่ะ <laughs> พี่พีชสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณน้ำ
พี่พีชเป็นเจ้าของร้านโรงเหล็กบ้านชานะคะ ซึ่งอาหารอร่อยทุกเมนูเลยค่ะคุณผู้ชมค่ะ และที่สำคัญโรงเหล็กบ้านชาเนี่ยสวยสวย
ครับ
ใช้เวลาตกแต่งนานไหมคะ ห้องแต่ละห้องอะค่ะ
จริงๆเราทำเบื้องต้นเนี่ยเราทำเป็นโชว์รูม
อ่า
เพราะฉะนั้นเราก็จะอยากให้เห็นว่าเออห้องนี้เป็นสไตล์นี้นะ
อื
เรเนซองส์ห้องนี้เป็นคลาสสิก
ม โอ
ห้องนี้เป็นเอ่อ
้
โคธิกอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
อ๋อเป็นโกธิกด้วยอืม
อ่าเพื่อที่จะว่าให้เรา present ลูกค้าเนี่ยลูกค้าจะได้ทราบว่าอ๋อถ้าเป็นแบบนี้นะจะเป็น
อ๋อมันจะเป็นหน้าตาแบบนี้
หน้าตาแบบนี้สไตล์นี้ใกล้เคียงกับแบบนี้
ค่ะ คุณผู้ชมคะขอเมาส์หน่อยเถอะแม้กระทั่งห้องน้ำยังสวยเลยค่ะพี่พี
อืมครับ
น้ำเดินไปเข้าห้องน้ำนะโอ้ตายแล้วแม่เจ้าไม่อยากจะออกจากห้องน้ำเลยสวยจริงๆอะสวยทุกมุมจริงๆแล้ววันนี้ค่ะพี่พีคะวันนี้เป็นคอร์สอะไรคะ
เป็น main course
Main course แล้ว
ครับส่วนใหญ่ก็จะจะสั่งทาน นะครับจะมีอันแรกจะเป็นเมนูแรกจะเป็นเอ่อสเต็กหมูพริกไทยดำ
สเต็กหมูพริกไทยดำ
อ่าสเต็กหมูพริกไทยดำนะครับแล้วก็เป็นสปาเกตตี้เบคอนเป็น
อืม สปาเกตตี้มินิล็อบสเตอร์อ่า
mini lobster นะครับนะครับ mini mini lobster
นี่ก็เป็นข้าวผัดเขียวหวานไก่ย่างข้าวผัดแกงเขียวหวานไก่ย่าง
ข้าวผัดแกงเขียวหวานไก่ย่าง แล้วก็เมนูสุดฮิตนะครับข้าวผัดกะปิปลาสลิด
ค่ะ อันนี้แนะนำอยู่ในเมนูเลย
ใช่
น้ำเคยทานแล้วค่ะเคยมาลองทานแล้วคุณผู้ชมค่ะบอกได้คำเดียวว่าอร่อยมากจริงๆค่ะ
อือฮึ ครับ ถือว่าเมนูนี้ถ้าไม่ได้มาแล้วไม่ได้สั่ง
อืม ถือว่ามาไม่ถึง
ถูกต้อง
เพราะฉะนั้นทุกคนมาต้องสั่งนะคะ
ครับ
เมนูขอชื่ออีกทีค่ะ
ข้าวผัดกะปิปลาสลิด
แล้วนอกจากปลาสลิดมีอีกอย่างหนึ่งด้วย
จะมีหมูสามชั้น
อ่าเห็นไหม
สำหรับคนที่ไม่ทานมันหรือทานไม่ทานมันทานทานมันน้อยๆก็เปลี่ยนมาเป็นปลาสลิดซะ
อืม อืม ปลาสลิดได้ มันจะนวลเนียมากเดี๋ยวเราจะรับ
นะครับจะนัวมากนะครับ
เดี๋ยวจะชิมอีกทีหนึ่งหลังจากที่ชิมไปหมดจานแล้วรอบหนึ่ง
ครับ อือฮึครับเดี๋ยวเราลองที่เอ่อสเต็กก่อนเนาะ
สเต็กก่อนได้ค่ะสเต็กหมูพริกไทยดำอันนี้เนี่ย
ได้ได้ได้ สเต็กหมูพริกไทยดำนะครับ
เราใช้เวลาหมักหมูนานไหมคะ
ประมาณสามชั่วโมงครับสามถึงหกชั่วโมง
อ๋อ สามถึงหกชั่วโมง
ครับครับ
แล้วก็ทำสดใหม่วันต่อวันเลยใช่ไหมคะอืมเพราะฉะนั้นเนี่ย
ทำสดใหม่วันต่อวันนะครับแล้วก็มีผักสลัดนะครับแล้วก็เป็นเฟรนช์ฟราย
ค่ะ ซึ่งผักเนี่ยขออนุญาตคุยนิดนึงว่าเป็นผักที่
อือฮึ
สะอาดมาก
ครับผม
เนื่องจากว่า
เราควบคุมการผลิตด้วยตัวเอง
นี่รับประทานได้อย่างสบายใจค่ะขออนุญาตชิมเลยนะคะ
ใช่ครับ ได้เลยครับได้เลย
สเต็กหมูพริกไทยดำค่ะคุณผู้ชมค่ะ
อันนี้อาจจะต้องต้องใช้ซ่อมเอ่อมีดหน่อยนะครับ
ต้องใช้มีดส้อมนิดนึงนะคะ นี่ตัดเอาปลายออกมา อันนี้เป็นน้ำจิ้มอะไรบ้างคะตรงนี้
เป็นซอสมะเขือเทศนะครับอ่าอันนี้เป็นซอสอ่าซอซอสสเต็กครับ
ค่ะแล้วก็ด้านนี้เป็น บาร์บีคิวอ่าซอส ซอสสเต็กใช่ไหมคะ
ใช่ครับซอสสเต็ก
แต่ไม่จิ้มก็น่าจะอร่อยแหละน้ำเชื่อเพราะฉะนั้นน้ำไม่จิ้มนะคะ
ใช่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  ได้เลยได้เล่ย
นี ชิมค่ะ อืมนุ่มจังเลย
อือหือ
นุ่มแต่ข้างนอกกรอบนะคะ
กรอบ
อืมหอมด้วยใช่ค่ะหอมพริกไทยดำ
หอมพริกไทยดำ อ่าพริกไทยดำครับ
อยากให้ชิมจริงๆนะคะถ้าหากว่ามาอืม อร่อยมาก อร่อยมาก เมนูนี้นี่ signature เหมือนกันใช่ไหมคะ
ใช่ครับ เด็กๆน้องๆชอบทาน
อืมน้องคุณหนูหนูใช่ไหมคะ
น้องๆชอบทานหนูๆชอบทานนะครับผู้ใหญ่ทานได้เด็กทานดีนะครับครับ
อืม อืมผ่านไปแล้วกับสเต็กหมูพริกไทยดำ
โอเค ครับเมนูที่สองจะเป็นสปาเกตตีนะครับ
ค่ะ สปาเกตตี้ mini lobster ใช่ไหมคะอืมตัวสปาเกตตี้นี่จะผัดกับพริกแห้งใช่ไหมคะ
อ่า mini lobster นะครับอืม ใช่ครับเป็นพริกแห้งนะครับพริกแห้ง
อื ม
mini lobster นะครับ
อืมแล้วขออนุญาต
อยากให้ลองชิมเส้นดูนะครับชิมเส้นเส้นดูครับ
ได้ได้เลยค่ะขออนุญาตชิมเส้นนะคะ
อา ครับ
อืมสปาเกตตี้ผัดพริกแห้งเนี่ยข้อดีของเขาก็คือเขาจะไม่เลี่ยนนะคะจะไม่มีความเลี่ยนเลยแล้วก็มันจะมีความเผ็ดร้อนนิดๆโอ้โหกินกินได้กินดีอะค่ะ
ใช่ครับใช่ครับ ใช่ครับ
<laughs> อ่านี่ก็เป็นอีกหนึ่ง signature เมนูของทางร้านนะคะ
ใช่ครับมันจะครับ
อื มนั่นไงเห็นไหมอืม
สปาเกตตี้เราจะมีเป็นคาโบนาร่า
อืม อืม
มีเอ่อเบคอนพริกแห้งนะครับแล้วก็มีเป็นเอ่อกุ้งนะครับ
อืม
mini lobster นะครับให้ได้เลือกทาน
ความพริกแห้งของเขานี่แหละค่ะ
อือฮึ
ที่เป็นพระเอกตัวชูโรงอืมจะทำให้สปาเกตตี้ซึ่งเหนียวนิดๆยืดหยุ่นยืดหยุ่นเยอะๆมีความนุ่มตัดกันดีกับรสชาติของพริกที่เผ็ด
อือฮึ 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 ครับ
เผ็ดร้อนจัดจ้านแล้วก็มีกระเทียมด้วยแล้วก็มีใบอันนี้คือใบ
ครับ โหระพา
โหระพาเขาจะหอมของเขานะคะ
ใช่ครับ ใช่ใช่
ซึ่งถ้าหากว่าคุณวินชอบชอบ mini lobster ก็สั่งเป็น mini lobster
ใช่ใช่ถ้าถ้าน้องๆก็จะสั่งเป็นคาโบนาร่าไป
อืมนี่ก็ คาโบนาร่าเด็กๆชอบมากอื
ใช่ใช่ใช่หรือครับผมเมนูต่อไปนะ
มค่ะ ค่ะ
จะเป็นข้าวผัด
ข้าวผัดแกงเขียวหวาน
แกงเขียวหวานไทย
นี่ก็เป็นอีกหนึ่ง signature เหมือนกันเป็นคุณผู้หญิงเนี่ยชอบมากเลยกับข้าวผัดแกงเขียวหวานนะคะอื
ใช่ครับใช่ใช่ <coughs> มีบางท่านเลาะหนังไปทาน
ม ทานแต่หนังเหรอคะ
ใช่ๆๆอืม
จริงหรือเปล่าคะเนี่ย ใครใครเขาอยากเห็นหน้าจังเลยมาแย่งหนังน้ำได้ยังไง
<chuckles>
<laughs> น้ำก็ชอบหนังจริงๆค่ะแต่ผู้หญิงบางคนก็อาจจะรู้สึกว่าอุ้ยหนังอะมันมันจะทำให้อ้วนหรือเปล่าแต่จริงๆถ้ารับประทานทั้งหมดเนี่ยน้ำมีความรู้สึกว่าเขาให้คุณค่าทางโภชนาการครบ
ใช่ครับใช่ครับ อือฮึ ใช่ครับ
ไม่อ้วนแน่นอนนะคะ
ครับ ครับ
ด้วยความความที่เป็นสมุนไพรด้วยตัวนี้ก็จะช่วยตัดความกังวลเรื่องความอ้วนออกไปได้
อือฮึ ครับ
อืมมีความเป็นแกงเขียวหวานพื้นบ้านที่อร่อย
อือฮึ
รสชาติถูกต้องเลยนะคะไม่ได้ประยุกต์จนเสียรสชาติเดิมไปแล้ว
อือฮึอือฮึ ครับ
อืมเพราะแกงเขียวหวานบางที่เขาหวานหวาน
ใช่
นะอันนี้ยังคงรสชาติเดิมไว้
ๆครับที่ร้านก็จะเน้นเอ่อเปรี้ยวเค็มเผ็ดไม่ได้เน้นหวาน
อืม อืม ซึ่งเป็นรสชาติดั้งเดิมของอาหารไทยอืม
ใช่ใช่ครับใช่ครับ
ชื่นใจมากค่ะ
ครับ
แล้วก็เมนูนี้ที่เมื่อกี้น้ำได้ลองมาแล้วนะคะแต่ว่า
ครับได้แล้ว ช่วยนะครับครับ
เนี่ยเป็น signature ของทางร้านเลยนะคะต้องสั่งเมนูนี้เลยน้ำบอกเลยว่าพลาดไม่ได้อันนี้เป็นเหมือนชะอมไหมคะ
ครับ อือฮึ ใช่ครับ
มีชะอม
ครับ
แจมแซมมาด้วยอืมมีชะอม
ใช่ๆๆๆมีกลิ่นกลิ่นของชะอมมีความนัวของกะปิ
ใช่ อืม
นะครับจะได้ความหอมของกระทะเหล็ก
อ๋อใช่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 ถ้าเป็นร้านอาหารที่เป็นร้านอาหารดั้งเดิมเขาจะใช้กระทะเหล็กนะคะอ่ามาชิมกันอีกรอบนึงนะคุณผู้ชม
อืม ใช่ครับใช่ครับ
อร่อยค่ะ มันจะบอกไม่ถูกเลยอะเพราะว่าการผสมผสานกันที่ลงตัว
อือฮึ
ของกะปิ
ครับ
ไม่ต้องกลัวนะคะว่ากะปิเนี่ยจะแสดงอภินิหารออกมาเยอะ
อืม
เขาแสดงบทบาทของเขาในเลเวลที่พอเหมาะพอเจาะเลย
ไม่เกินเลย
ไม่เกินเลย
อ่าไม่เกินเลย
ไม่กลิ่นฟุ้งขึ้นมา บวกกับความเค็มมันอร่อยของปลาสลิด
ใช่
มีไข่ด้วยแล้วก็มีชะอมด้วยมีพริกด้วยอืมกลมกล่อมค่ะ
ครับ
ลงตัวมากๆหรือถ้าหากว่าอยากจะให้เปรี้ยวนิดนึงก็บีบมะนาวลงไปได้
ครับ
ก็จะกลมกล่อมไปอีกแบบหนึ่งค่ะ
ใช่ครับ ใช่ครับลืมบอกคุณน้ำไปนิดนึงว่าเอ่อสุพรรณบุรีเป็นแหล่งผลิตเอ่อปลาสลิด
ค่ะ
ที่ดีอีกแห่งหนึ่งในประเทศเรานะครับเพราะฉะนั้นเมนูนี้ก็จะช่วย เกษตรกร
เหมือนกัน อื
น้องๆนะครับเอ่อผู้ผู้ผู้ทำ
ม
เอส เอ็ม อี นะครับจะช่วยกันในการเอ่อต่อยอด
อ๋อ อุ๊ยดีจัง
ผลิตภัณฑ์
ดีจังเลยค่ะเพราะฉะนั้นพ่อแม่พี่น้องชาวจังหวัดสุพรรณบุรี
ครับผมครับ
หรือจังหวัดอื่นใกล้เคียง หรือจังหวัดอื่นที่ไกลออกไปนะคะ แนะนำเลยค่ะ สักครั้งหนึ่งในชีวิตนะอะลองมาที่โรงเหล็กบ้านช้างนะคะ สั่งเมนูนี้และเมนูอื่นๆที่นี่มีนะคะ รับรองได้ว่าติดใจแน่นอน อีกสักครั้งหนึ่งค่ะพี่พีทโทรถามเส้นทางหรือว่าจองที่นั่งได้ที่ไหนคะ
ได้เลยครับ จองที่นั่งหรือสำรองที่นั่งได้ที่เอ่อเบอร์โทร
ค่ะ
ศูนย์ แปด เจ็ด ห้า เก้า แปด ศูนย์ สาม ศูนย์ เจ็ด นะครับหรือเบอร์เบอร์โทรไลน์นะครับ ศูนย์ แปด เจ็ด ห้า เก้า แปด ศูนย์ สาม ศูนย์ เจ็ด เหมือนกันนะครับเป็น Facebook นะครับชื่อคาเฟ่โรงเหล็กบ้านชาสุพรรณบุรีนะครับยินดีรับใช้ทุกท่านนะครับอยากได้ห้องอะไรมากี่ท่านนะครับเราเตรียมให้หมดนะครับ
อืม
support ให้ทุกอย่างรับจัดวันเกิดจัดเลี้ยงจัดเอ่องานแต่งงานนะครับ
โอ้
พรีเวดดิ้งนะครับงานเลี้ยงต่างๆนะครับยินดีรับใช้นะครับ
ครบเครื่องขนาดนี้ น่ารักขนาดนี้ไม่มาไม่ได้แล้วนะคะคุณผู้ชม วันนี้ขอบคุณพี่พีทมากๆเลยนะคะสวัสดีค่ะ
ยินดีครับยินดีครับสวัสดีครับ
คุณผู้ชมคะพักกันสักครู่ค่ะ เดี๋ยวกลับมาพบกันในช่วงทัวร์ทั่วตลาดค่ะ ไปค่ะ ไปตามล่าหาวัตถุดิบสำหรับผัดฉาปลาคังกันค่ะ
ค่ะ ค่ะค่ะ ค่ะ
นี
ก็มี
่ นี
กระชาย
่ อ๋อ นี่มี นี่มีค่ะ
นี่มีค่ะกระชาย
แม่จ๋าขอกระชายจ้า
เท่าไหร่จ๊ะ
เท่าไหร่จ๊ะ
ยี่ยี่สิบค่ะ
ยี่สิบจ้ะแม่ แล้วก็มี
แล้วก็พริกไทยอ่อนค่ะ
พริกไทยอ่อนค่ะ
ถุงละสิบบาท
อืม โอ้ โอ้ใช่ มันต้องมีกลิ่นหอมของกระชายนะ นะ ใช่ แล้วก็พริกไทยอ่อน
ช่วงทัวร์ทั่วตลาดอร่อยยกโขยง ผลิตภัณฑ์ตราหนองโพ
ต้นตระกูลผมแต่บางบันตื่นยิ้มรับตะวันเมื่อดวงจันทร์เลี้ยวหลบของอร่อยทั่วแผ่นดินไทยยกขยง
บิ๊กซี
ช่วงทัวร์ทั่วตลาดค่ะ ตอนนี้อยู่ที่หน้าตลาดสดเทศบาลสามเมืองสุพรรณบุรีนะคะ วันนี้เราจะทำอะไรกินกันดีคะพี่เดือนค่ะ น้องปิมค่ะ
วันนี้ผัดชาปลาคังค่ะ
ผัดชาปลาคังแน่นอนเราต้องตามล่าหาวัตถุดิบมีอะไรบ้างคะที่เป็นหลักๆ
ค่ะ ก็มีปลาคัง
ปลาคัง
แล้วก็กระชายพริกไทย
กระชายพริกไทย
พริก พริกขี้หนูสวน
ไปเหมาตลาดกันเลยดีกว่าค่ะพี่เดือน
ค่ะ
ไปกันดีกว่าคุณผู้ชมไม่ให้เป็นการเสียเวลาไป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 เหมาตลาด
ค่ะ
ต้นตระกูลผมแต่บางบันตื่นยิ้มรับตะวันเมื่อดวงจันทร์เลี้ยวหลบของอร่อยทั่วแผ่นดินไทยยกโขยงฟอร์มใหม่ยก
และปลาคังพี่เดือนคะ
ค่ะ
เรามาซื้อปลาคัง
ค่ะ
ร้านเดิม
ร้านเดิม ร้านประจำ
นี่เป็นร้านประจำของพี่เดือน
ค่ะ ค่ะ
หนูลูกรูปหล่ออยากได้ปลาคังลูก
ค่ะ ปลาคัง อันนี้ค่ะ
โอ้ยแล้วเขาก็มีทุกปลาจริงๆเนาะ
ค่ะ ก็มีทุกปลาค่ะ <chuckles>
อ่า เดี๋ยวมาเอานะคะ
ค่ะ
ไปหาเครื่องปรุงอื่นกันดีกว่าค่ะไปค่ะ
ค่ะ
จันทร์เลี้ยวหลบของอร่อยทั่วแผ่นดินไทยยกโขยงฟอร์มใหม่ยกกันไปให้ครบยุคนี้ยกขยี้สดใสหากมัวนอนตื่นสายลากสลายสลบยกขยี้สุขีช่องสามสารนาติดตามสนุกสนานผ่านพบอาจจะมีหลายช่องก็ตามช่วยกันดูช่องสามหลายรายการต้องหลบ
ไปค่ะไปตามล่าหาวัตถุดิบสำหรับผัดชาปลาคังกันค่ะ
ค่ะค่ะ ค่ะ
นี่
ก็มี
นี
กระชาย
่ อ๋อ นี่มี นี่มีค่ะ
นี่มีค่ะกระชาย
แม่จ๋าขอกระชายจ้า เท่าไหร่จ๊ะ
ยี่ ยี่สิบค่ะ
ยี่สิบจ้ะแม่ แล้วก็มี
แล้วก็พริกไทยอ่อนค่ะ
พริกไทยอ่อนค่ะ
ค่ะ
อืม โอ้โหใช่ มันต้องมีกลิ่นหอมของกระชายนะ
ต้องรีบ
นะ ใช่ แล้วก็พริกไทยอ่อน
กระชาย
อืม
ค่ะ จ้า
พี่แกงเอาไหมคะ
พริกแกงสิบบาทค่ะ
สิบบาทจ้ะแม่ โอ้
<chuckles>
ได้เยอะเนาะ
ค่ะ ค่ะ
เรียบร้อยค่ะ โอ้ อื
<clears throat>
มจะเห็นเป็นน้ำลายไหลแล้วยังไม่ทันได้ปรุงเลย
<chuckles>
ค่ะขอบคุณมากค่ะ
ค่ะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะคุณผู้ชมค่ะ ได้วัตถุดิบครบแล้ว พักสักครู่ค่ะ ไป ช่วงหน้าชิมขโมงโฉงเฉงค่ะ สุดยอด สุดยอด อ่า เรียบร้อยแล้วค่ะ เรียบร้อยแล้วนะคะ กับเมนูที่ชื่อว่า
ผัดชาปลาคังค่ะ
ผัดฉ่าปลาคังค่ะ คุณผู้ชมค่ะ โอ้พี่เดือนหอมมากๆเลยอ่ะ
ค่ะ
แล้วก็ใช้เวลาทำไม่นานด้วยนะคะ เอาล่ะ ถึงเวลาไฮไลท์ของน้ำแล้วค่ะ ชิมค่ะ <laughs>
ช่วงชิมขโมงโฉงเฉง ผลิตภัณฑ์ตราหนองโพ บิ๊กซี
ยันฮีวิตามินวอเตอร์
ชิมขโมงโฉงเฉงค่ะน้ำอยู่กับพี่เดือนแล้วก็น้องปริมนะคะวันนี้เป็นเมนูอะไรคะ
ผัดชาปลาคัง
ผัดชาปลาคังมี
ก็มี
วัตถุดิบอะไรบ้าง
ก็มีปลา
มีปลาคัง
แล้วก็มีพริกกระเทียม
พริกกระเทียมค่ะ
แล้วก็กระชาย
กระชาย
พริกไทยอ่อน
พริกไทยอ่อน
พริกขี้หนูเอ้ยพริกพริกพริกสด
พริกสดค่ะ
แล้วก็โหระพา
โหระพามะกรูด
แล้วก็ใบมะกรูด
อ่า
แล้วก็มีเครื่องปรุงรส
เครื่องปรุงเล็ก ตามปกติของเขาใช่ไหมคะวิธีการทำของเราเป็นยังไงบ้างคะ เราก็ต้องทอดปลาก่อนใช่ไหม
ปลาไม่ต้องทอด
อ๋อไม่
ผัดสดเลย
อ๋อผัดสดเลยอ๋อโอเคค่ะเริ่มได้เลยค่ะพี่เดือน เอะอะก็ใช่พี่เขาทอดปลายันเลย <laughs> มันเป็นยังไงคะ <laughs> โอ้กระทะเราร้อนอยู่แล้วควันฉุย
กระทะร้อนไหว แล้วก็ใส่กระเทียม
อ๋อเราใส่พริกก่อนนะครับพริกกระเทียมใช่ไหมคะอ๋อใส่ลงไปก่อนเลย เตรียมไอได้ ไม่ไอไม่ไอไม่ฉุนไม่ฉุน หอมเฉย
ๆใส่ปลาลงไป
ค่ะใส่ปลาแล้ว อ่า
พุ่นไปไหม
ผัดให้เข้ากันด้วยไฟที่ปานกลางใช่ไหมคะ อ่าไฟปานกลาง อุ้ยหอม หอมพริกหอมกระเทียมมากค่ะ ฉุนแล้ว <laughs> พี่เดือนบอกฉันฉุน เธอจะหอมเธอก็หอมไปอันนั้นคือ
เครื่องปรุงรสค่ะ หมูแตก
ของอร่อยมันต้องหอมแบบนี้มันต้องฉุนอย่างนี้
ใส่น้ำก็คือฉุน
ใส่น้ำค่ะ โอเค
เราก็รอปลาสุกก่อนค่ะพี่
อ่ารอสุกใช่ไหมคะตัวเล็กแต่ฤทธิ์เยอะนะเราน่ะ ใส่เครื่องปรุงกันต่อค่ะก็น้ำตาลด้วย น้ำตาลใช่ไหมใช่ เราใส่น้ำตาลวังขนายใช่ไหมคะ หวานกลมกล่อมอร่อยแน่นอน อันนี้ก็รอให้ เขาเข้ากันเป็นอันดีใช่ไหมคะพี่เดือน เสร็จแล้วเหรอคะ ยัง
ยังค่ะ ยังเดี๋ยวรอปลาสุกแป๊บนึงค่ะ
อ๋อรอเรารอทำไมอะคะรอ
ให้ปลามันสุกนิดนึงแล้วเราจะใส่
รอให้ปลาสุกนิดนึงแล้วเราก็จะใส่อย่างอื่นลงไปต่อนะคะ ซึ่งเราก็จะเหลือพริกไทยเหลือกระชาย ต้องมีพริกด้วยนะคะ อืมอืมเขาบอกว่าถ้าผัดเราไม่ฉุนคนไม่ไอเนี่ยไม่อร่อย <laughs> เป็นไงละไอกันทั้งตลาดซึมไปเลยอร่อยกันทั้งจังหวัดแล้วค่ะวันนี้ <laughs> หอมจริงๆ เราอย่าไปอยู่ใกล้เขามากเดี๋ยวเราไอเดี๋ยวเราปล่อยเขาไอไปคนเดียว ใกล้แล้วใกล้แล้วใกล้แล้ว
น้อย
อ๋อต้องคอยคอยดูไม่ให้เขาติดกระทะด้วยใช่ไหมคะ ทำกับข้าวนี่ต้องต้องต้องใส่ใจมากๆเลยนะคะถึงเวลาที่เราจะใส่ อย่าไปอยู่ท้ายลมนะคะที่ลมจะพัดพาไป <laughs> นอกจากไอแล้วอาจจะกระเด็นเข้าตาได้นะคะต้องระวังนิดนึง <laughs> ไอทั้งจังหวัดไอทั้งอำเภอไอทั้งตลาด
แล้วก็ใส่นี่เลยจ้ะพริกค่ะ
ใส่พริกค่ะไม่ไอไม่ได้เพราะมันเป็นสูตรสำเร็จของเขา
แล้วก็นี่ มะกรูด
อืมมะกรูดค่ะ
ก็ใบโหระพาค่ะ
ใบโหระพาค่ะ อืมใกล้แล้ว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  เอาไปใกล้อีกแล้วไปใกล้อีกแล้ว
อืม
<laughs> ตักได้เลยค่ะ โอ้ หน้าตาสวยงามมากกลิ่นก็หอมมากๆด้วยนะคะรสชาติต้องจัดจ้านแน่นอนเลยจานนี้ สุดยอดสุดยอด
ต้นตระกูลผมแต่บางบันตื่นยิ้ม
เรียบร้อยแล้วนะคะกับเมนูที่ชื่อว่า
ผัดชาปลาคังค่ะ
ผัดฉ่าปลาคังค่ะคุณผู้ชมค่ะโอ้พี่เดือนมันหอมมากๆเลยอ่ะ
ค่ะ
แล้วก็ใช้เวลาทำไม่นานด้วยนะคะ
ค่ะ
เอาล่ะ ถึงเวลาไฮไลท์ของน้ำแล้วค่ะชิมค่ะ <laughs> ขออนุญาตชิมนะคะ
ค่ะ
<laughs> เนี่ยดูสิปลาเขาเด้งดึงเด้งดึงเลยนะตัวเอง
เคารพ
อืม อ่ะตัดไม่ออกไปอีก อ่า
ตื่นก็ยกกันไป
ค่ะ
ยกขยงความใหญ่ตื่นแต่เช้าเราไป
ผัดฉ่าปลาคังค่ะ อื
ต้นตระกูลผมแต่บางบันตื่นยิ้มรับตะวันเมื่อดวงจันทร์เลี้ยวหลบของอร่อยทั่วแผ่นดินไทยยกขยงฟอร์มใหม่ยกกันไปให้ครบ
ม ไม่เสียแรงที่นั่งไอเป็นเพื่อนกันน่ะ อร่อยมากเลยอ่ะ นี่แล้วมันเข้มข้นแล้วก็จัดจ้านมากๆเลยนะคะ
ยุคนี้ยกขยี้สดใสหากมัวนอนตื่นสายลากสลอยสลบ
สมกับกลิ่นที่หอมฟุ้งตั้งแต่เมื่อกี้เลยอืม
ยกขยี้สุขีช่องสามสารนาติดตามสนุกสนาน
ขอบคุณพี่เดือนกับน้องปินมากๆเลยนะคะกับเมนูที่อร่อยในวันนี้ค่ะ
อาจจะมีหลายช่องก็ตามช่วยกันดูช่องสามหลายรายการต้องหลบ
แล้ววันนี้นะคะก็ต้องขอขอบคุณเป็นพิเศษกับ
ยกขยงยกขยี้กันไปชมรายการยิ่งใหญ่นะท่านที่เคารพ
นมหนองโพน้ำตาลวังขนายน้ำดื่มยันหีและกะทิอร่อยดีด้วยค่ะแล้วก็มีเวลาหมดแล้วเราสามคนต้องลาไปก่อนพบกันใหม่สัปดาห์หน้ากับยกขยงยกขยี้ค่ะสวัสดีค่ะ
ตื่น ตื่นแต่เช้าเราไปเที่ยวไปชิมไปเที่ยวไปชิมไปเที่ยวไปชิมไป ยกขยี้ตีสี่สี่สิบ